นะไปทำ quest กันข้างในกันให้เสร็จก่อนดีกว่า โอเค มาอยู่ข้างในห้องนี้ครับ นะครับผม เราคือมือ professional เราต้อง แบบจริงจังหน่อย เวลาไม่สำคัญ นี่1 ชั่วโมงก็ใช้ไปให้หมด โอเคถือไว้แหละถือไว้แหละ Where is crucifix เอ้าเฮ้ยผีล่า เฮ้ยอยู่หน้าเราเลย เดี๋ยวเมื่อกี้โอ้เกิดต่อหน้าเราเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเพื่อนมีไม้กางเขนโอเคล่อตัวออกไป ไป เราว่านะเราต้อง อะไรนะออกไปดูค่าสติก่อนไหม หรือว่ายังไง คือถ้าผีล่าและยังพูดไม่จบเลย เฮ้ย ยังพูดไม่จบสักคำเลย เฮ้ยในห้องนอกไฟเปิด โอเค เดี๋ยวเราดูให้นี้ให้เพื่อนถ้าผีมาเดี๋ยวเราดูให้ รู้สึกว่า ไม่มีนะรอบๆเนี่ยไม่มีเลย เอามาแล้วมาแล้วเราต้องจุกหนี โอ้ย หนีหนีเฮ้ยอย่าบังดิอย่าบัง โอ้ my god มันดูเหมือนจะวิ่งเร็วนะแต่วิ่งเอาไปแล้วโอเค โอเคไปแล้วไปแล้ว มา เราว่าน่าจะไปดู sanity กันก่อนนะ อ้าวเอ้ยเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน มาพอดีเลยปิดประตูดิปิดประตูปิดประตูปิดประตูก่อน ปิดประตูมันมาแล้วโอ้ไวกว่าเดิม วิ่งไวกว่าเดิมด้วยตัวนี้ไปแล้วไปแล้วไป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  จุกจุกโซฟา คือออกประตูไปแล้วออกประตูเอาไป เพื่อนตายเหรอนี่เสียงเพื่อนตายอ่ะ โอ้โหเพื่อนตายหนึ่งคนโอ้โหเอ้ย ไปกลับกันดีกว่าโอเค quest มาแล้ว เฮ้ย complete ตายกลับเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมผีล่า เฮ้ย ทำไมผีล่า เดี๋ยวก่อน get in inside เอ๊ะทำไมผีมาล่าเลย ไม่รู้อ่ะและกลับทุกคนกลับกันเลยนะจบ quest จบ quest แล้วกลับเลยไอ้ค่าสติให้ภายใต้ 10% เนี่ยเล่นยากเหลือเกิน แต่ทุกคนผมไปแล้วนะครับ บาย